โครงการพัฒนาเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ให้ได้มาตรฐาน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการผลิตมันสำปะหลังปลอดภัยตามมาตรฐาน GAP ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 วัตถุประสงค์โครงการ 1. เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการผลิตมันสำปะหลังที่สะอาดมีคุณภาพดีตรงตามความต้องการของตลาด 2. เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมในการผลิต และการแปรรูปมันสำปะหลัง 3. เพื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ถึงประโยชน์ของมันสำปะหลัง โดยที่สำนักงานเกษตรอำเภอซำสูงจะมีการจัดอบรม 3 ครั้ง เพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรในการปลูกมันสำปะหลังเรื่องเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง เรื่องสถานการณ์การระบาดของใบด่างมันสำปะหลัง การสำรวจเฝ้าระวัง และวิธีการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในอำเภอซำสูงคือกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่หมู่ 1 บ้านห้วยเตย ตำบลห้วยเตย อำเภอซำสูง จำนวน 40 รายบนพื้นที่ 80 ไร่ และได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเป็นท่อนพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ระยอง 72 จำนวน 26,540 ลำ สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการและมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี เทปน้ำหยด โดโลไมต์และเชื้อราไตรโครเดอร์มาสำหรับเกษตรกรแปลงต้นแบบ เพื่อให้เกษตรกรนำปัจจัยการผลิตที่ได้รับไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง และยังเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรอีกด้วย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอซำสูงยังได้ให้คำแนะนำในการติดตั้งและประโยชน์ของระบบน้ำหยดในแปลงมันสำปะหลังตัวอย่าง โดยที่การให้น้ำอย่างสม่ำเสมอในปริมาณที่พืชต้องการทำให้มันสำปะหลังเจริญเติบโตได้ดีและต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้ได้หัวมันสำปะหลังที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นอีกด้วย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอซำสูงได้มีการออกติดตามประเมินผลการดำเนินงานของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ รวมถึงมีการให้คำแนะนำแก่เกษตรกรในการปลูก และดูแลรักษามันสำปะหลังอย่างต่อเนื่อง